สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม Taka Toraa กลับมาพบกับคุณผู้ชมแล้วนะครับกับ It Welcome to Derry ตอนที่ 7 นะครับผมซึ่งเป็นตอนที่ผมคิดว่าทั้งโหดทั้งเดือดแล้วก็ทั้งสนุกมากเลยนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนที่ผมจะเล่าเหตุการณ์ในไทม์ไลน์ปัจจุบันนะครับที่เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องจากตอนที่ 6 นะครับผมที่ว่าพวกชาวเมืองเดอรี่เนี่ยที่ใส่หน้ากากแล้วก็ไป จับตัวแฮงค์นะครับที่บาร์แบ็กสปอตนะครับผมก็จะขอเล่าเรื่องเหตุการณ์ในตอนเปิดเรื่องของตอนนี้ก่อนนะครับผมโดยเหตุการณ์เปิดเรื่องนะครับผมก็จะเล่าย้อนไปในปี 1908 นะครับผมซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ท่านนายพลตอนเด็กเนี่ยเจอกับโรสนะครับเหตุการณ์นะครับก็จะเล่าถึงเพนนีไวท์นะครับผมหรือชื่อจริงของเขาก็คือบ๊อบเกย์นะครับผมที่เขาเนี่ยมีอาชีพเป็นตัวตลกในคณะละครสัตว์นะครับบ๊อบนะครับมีชื่อในการแสดงว่าเพนนีไวท์ตัวตลกเต้นรำนะครับผมแล้วตอนนี้นะครับผมก็เผยให้เห็นด้วยนะครับว่าอิงกิตเนี่ยเป็นผู้ช่วยในการแสดงของพ่อของเธอนะครับผม จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยอิงกิตนะครับผมก็เหมือนกับว่าแต่งตัวเป็นตัวตลกบ้างนะครับผมบ๊อบนะครับก็เลยตั้งชื่อให้อิงกิตนะครับว่าชื่อในการแสดงนะครับว่า เพลลี่วิงเคิลนะครับผมซึ่งก็เป็นชื่อที่แม่ของอิงกิตเคยใช้ในการแสดงด้วยเหมือนกันนะครับแล้วเหมือนกับว่าบ๊อบเนี่ยก็วางแผนเลยว่าเนี่ย เดี๋ยวตัวเองเนี่ยจะคิดโชว์นะครับโชว์แบบใหม่ๆนะครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าพวกคณะละครสัตว์คณะใหญ่ๆอ่ะจะต้องแบบจ้างเขาไปแสดงแน่อะไรเงี้ยทุกอย่างก็เหมือนจะดีนะครับ แต่ว่าทุกการกระทำของบ๊อบนะครับผมก็ถูกจับตามองโดยเจ้าสิ่งนั้นนะครับผมที่เจ้าสิ่งนั้นเนี่ยได้แปลงร่างเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับแล้วในวันหนึ่งเนี่ยไอเด็กผู้ชายคนนี้ที่ว่ามันเป็นร่างแปลงของเจ้าสิ่งนั้นเนี่ย มันก็มาหลอกล่อบ๊อบนะครับผมว่าให้ไปช่วยตามหาแม่มันให้หน่อยนะครับแล้วไอ้เด็กผู้ชายที่ว่าเป็นร่างแปลงของเจ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันก็มาจูงมือบ๊อบไปนะครับแล้วก็เข้าป่าไปตามหาแม่นะครับผมแต่ว่าบ๊อบก็ไม่ได้กลับมาอีกนะครับผมเพราะว่าโดนเจ้าสิ่งนั้นเนี่ยกินเข้าไปนะครับคนในคณะละครสัตว์นะครับผมที่ออกไปตามหาบ๊อบนะครับแต่ก็ไม่เจอนะครับไม่เจอร่างของบ๊อบนะครับเจอแต่ ผ้าเช็ดหน้าของบ๊อบนะครับที่เปื้อนเลือดนะครับก็เลยรู้ว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับบ๊อบนะครับผมเมื่ออิงกิตนะครับมาตามหาพ่อของเธอกับคนในคณะละครสัตว์นะครับผมแต่เหมือนกับว่าคนในคณะละครสัตว์เนี่ยก็บอกข่าวร้ายกับอิงกิตไปนะครับแล้วเรื่องก็ตัดมาในเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับผม จากตอนที่แล้วนะครับที่พวกชาวเมืองเดอรี่ที่จะจับแฮงค์นะครับผมได้เบาะแสนะครับแล้วก็รู้ว่าแฮงค์เนี่ยถูกพาตัวมาซ่อนไว้ที่แบ็กสปอตนะครับผม พวกชาวบ้านใส่หน้ากากนะครับที่นำโดยเบลเออร์นะครับก็ยกขบวนกันมาที่แบ็กสปอตนะครับผมเพื่อที่จะมาจับแฮงค์นะครับผม แล้วก็สั่งให้พวกทหารที่เป็นเพื่อนๆของดิกเนี่ยส่งตัวแฮงค์มานะครับผมตอนแรกเนี่ยพวกทหารเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับว่าแฮงค์เนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับพวกเราไม่ได้ซ่อนเขาไว้นะครับ แฮงค์นะครับที่เห็นว่าท่าทางไม่ค่อยดีนะครับผมแล้วก็กลัวที่จะมีการนองเลือดเกิดขึ้นนะครับก็เลยยอมออกมานะครับแล้วก็จะไปกับพวกบาวเออร์นะครับผม แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่าพวกชาวบ้านที่ว่านำโดยบาวเออร์เนี่ยก็ ชักปืนขึ้นมาขู่นะครับแล้วเหมือนกับว่าพวกเพื่อนๆของดิกเนี่ยก็มีปืนเหมือนกันนะครับก็แบบว่าสองฝ่ายเนี่ยก็ต่างก็ยกปืนขึ้นมาแบบว่าจ่อกันนะครับผมจนกระทั่งบาวเออร์นะครับผมก็สั่งให้พวกของเขาเนี่ยลดปืนลงนะครับผมแล้วก็สั่งให้กลับนะครับแต่เหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้กลับแต่จริงๆหรอกเพราะเหมือนกับว่าพอมันเดินออกไปนอกประตูแล้วเนี่ยมันก็ล็อกประตูจากข้างนอกนะครับแล้วก็จุดระเบิดเพลิงนะครับแล้วก็ขว้างเข้ามานะครับทำให้แบ็กสปอตเนี่ยไฟไหม้นะครับผมแล้วก็เกิดสถานการณ์หนีตายขึ้นนะครับผมก็คือเหมือนกับว่าคนที่พยายามที่จะออกมานะครับผมออกมาได้แล้วเนี่ยก็โดนยิงนะครับคือแบบโดนปิดล้อมทุกทางแล้วก็ยิงมั่งอะไรมั่งนะครับคนที่หนีออกมาไม่ได้นะครับ พวกข้างนอกเนี่ยมันก็ปาไฟเข้ามาอีกอ่ะมันก็แบบโดนไฟคลอกเสียชีวิตนะครับดิกนะครับผมก็มองเห็นวิญญาณคนตายนะครับเดินผ่านไปต่อหน้านะครับผมแล้วก็รู้ว่าจะต้องหนีออกไปทางไหนนะครับผม ดิกนะครับก็เลยไปขยับตู้เย็นนะครับทำให้รู้ว่ามันมีทางลับอยู่ใต้ดินนะครับทำให้ออกไปได้นะครับผม ดิกที่กำลังจะหนีไปนะครับผมก็มองเห็นวิญญาณของเชดกีนะครับผมเชดกีคือแม่ทัพนะครับของชนพื้นเมืองที่ว่าเมื่อหลายร้อยปีก่อนได้ใช้ กิจนะครับสู้กับเจ้าสิ่งนั้นนะครับจำได้กันใช่ไหมดิกนะครับผมก็เลยเรียกให้เชดกีช่วยนะครับผมเชดกีนะครับก็นำทางดิกนะครับไปช่วยคนเท่าที่จะช่วยได้นะครับผมแต่แล้วนะครับผมเจ้าเพนนีไวท์เนี่ยมันก็โผล่มาจริงๆนะครับผมเพราะว่าสถานการณ์ที่เป็นแบบนี้คือมีไฟไหม้มีคนตายเนี่ยมันก็ต้องมีความกลัวนะครับเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับผมทำให้เจ้าเพนนีไวท์เนี่ยมันได้เข้ามาที่แบ็กสปอตนะครับแล้วก็กินคนกันเป็นบุฟเฟ่เลยนะครับลอนนี่นะครับผมที่ตามหาแฮงค์นะครับก็หนีมาเจอเพนนีไวท์นะครับผมแต่ยังโชคดีนะครับว่าดิกนะครับตามมาช่วยได้ทันนะครับผม ดิกนะครับช่วยลอนนี่แฮงค์แล้วก็วิวออกมาได้นะครับผมแล้วก็กำลังพาไปที่ทางลับเพื่อที่จะหนีนะครับแต่วิวนะครับเห็นว่าลิสกับมาร์ทไม่ได้มาด้วยกันนะครับก็เลยจะไปช่วยลิสกับมาร์ทนะครับดิกนะครับก็เลยอาสาที่จะไปช่วยลิสกับมาร์ทเองนะครับแต่เหมือนกับว่าไม่ทันแล้วนะครับเพราะเหมือนกับว่าหลังคามันถล่มมาปิดทางไงก็เลยต้องออกมากันก่อนนะครับผมลิสกับมาร์ทนะครับที่ติดอยู่ในกองเพลิงนะครับผมก็เหมือนกับว่าหลังคาเนี่ยมันจะถล่มแล้วไงลิสนะครับก็เลยพามาร์ทนะครับมาที่ตู้เย็นนะครับแล้วก็เปิดตู้เย็นเพื่อที่ว่าจะเข้าไปแอบในตู้เย็นด้วยกันนะครับแต่เหมือนกับว่าตู้เย็นเนี่ยมันสามารถแอบได้คนเดียวนะครับผม ลิสนะครับก็เลยจับมาร์ทเนี่ยยัดตู้เย็นนะครับแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยนอนทับตู้เย็นเอาไว้นะครับผมฉากนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่มันแบบบีบหัวใจผมมากเลยนะเพราะเหมือนกับว่าแบบคือผมเข้าใจอะว่าแบบตอนเด็กๆอะ คือผมก็มีแฟนผมไงแล้วก็แบบแฟนผมเขาเสียชีวิตตอนม.5 คือผมเข้าใจเลยฉากเนี้ย ลิสนะครับผมก็เหมือนกับว่านอนกอดตู้เย็นเอาไว้นะครับนอนทับตู้เย็นเอาไว้นะครับแล้วก็ว่าสารภาพรักกับมาร์ทนะครับผม คือต่างคนก็ต่างสารภาพรักกันนะครับ แล้วทีเนี้ย ลิสนะครับก็เหมือนกับว่า ค่อยๆขาดใจตายอ่ะเพราะเหมือนกับว่าแบบ คือ คือยังไงล่ะ คือไฟไหม้อ่ะมันก็ไม่มีออกซิเจนใช่ป่ะสำลักควันอ่ะนึกออกไหม ตัดมาทางพวกเบลเออร์แล้วก็ชาวบ้านเร็วๆนะครับผมที่จุดไฟเผาแบ็กสปอตนะครับก็เหมือนกับว่าทยอยกันกลับนะครับคือนั่งรถกลับอ่ะเพราะเหมือนกับว่าแบบ ไหนๆก็ไม่มีใครรอดแล้วอ่ะ แล้วทีนี้ก็มีคนนึงนะครับรถเสียนะครับก็คือสแตนนะครับที่เป็นสามีของอิงกิตนะครับแล้วก็เป็น คนขายเนื้อนะครับที่ว่าชาร์ลอตไปซื้อเนื้อในตอนที่2อ่ะสแตนก็ลงมาซ่อมรถนะครับผมแล้วก็หันไปเห็นตัวตลกนะครับผมซึ่งนั่นก็คืออิงกิตนั่นเองนะครับอิงกิตนะครับที่ใส่ชุดเพลลี่วิงเคิลนะครับก็ได้มาที่แบ็กสปอตนะครับเพื่อที่จะมาเจอกับเพนนีไวท์นะครับผมเพนนีไวท์นะครับมันก็โผล่มาข้างหลังสแตนนะครับแล้วก็ฟันหัวสแตนขาดแล้วก็กินสมองเขาต่อหน้าอิงกิตนะครับอิงกิตนะครับก็บอกเพนนีไวท์ไปว่าเธอเป็นคนบอกเองนะครับว่าแฮงค์นะครับมาอยู่ที่นี่นะครับผมแล้วก็เธอบอกไปแบบนี้เพราะเหมือนกับว่าชาวบ้านอ่ะมันก็ต้องมาล่าแฮงค์ไงพอมาล่าแฮงค์ปุ๊บอ่ะมันจะมีการนองเลือดเกิดขึ้นนะครับพอมีการนองเลือดเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีการสูญเสียแล้วก็ความหวาดกลัวนะครับผมซึ่งเพนนีไวท์เนี่ยจะต้องมาที่นี่แน่นอนนะครับผมแล้วอิงกิตนะครับก็จะมาที่นี่นะครับเพื่อที่จะมาเจอเพนนีไวท์ที่เธอคิดว่าเป็นพ่อของเธอนะครับ เพนนีไวท์นะครับมันก็คุยด้วยแป๊บหนึ่งนะครับผมก่อนที่มันจะบอกว่าพ่อต้องกลับแล้วเพราะเหมือนกับว่าพ่อจะต้องไปนอนนะครับเพราะว่าไอ้คืนนี้มันเป็นคืนสุดท้ายแล้วไงในรอบการล่าของมันทุกๆ27 ปีอะครับอิงกิตนะครับที่พยายามลังมันเอาไว้นะครับผมแล้วเหมือนกับว่าลังกันไปลังกันมาเนี่ยก็รู้ว่ามันไม่น่าจะใช่พ่อของเธอแล้วล่ะเพนนีไวท์นะครับมันก็เลยฉายแสงใส่อิงกิตนะครับที่มันอ้าปากแล้วก็เห็นเป็นตัวจริงของมันอยู่ข้างในอะที่ว่าเป็นดวงไฟอะนั่นแหละเมื่ออิงกิตโดนเข้าไปแบบนั้นนะครับผมก็มีอาการแบบเดียวกับเบเวอรี่ตอนเด็กเลยนะครับผมในอิดภาคแรกอะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ เมื่อเหตุการณ์สงบนะครับพวกกู้ภัยพวกดับเพลิงพวกทหารนะครับก็เข้ามาเคลียร์พื้นที่นะครับผม ลีลอยกับชาร์ลอตนะครับก็มาหาวิวนะครับ วิวนะครับก็บอกพ่อแม่ไปนะครับว่าเขาปลอดภัยนะครับเพราะว่าคุณฮาโลแลนเนี่ยช่วยชีวิตเขาเอาไว้นะครับ คุณฮาโลแลนเนี่ยก็คือดิกนะครับผม ทำให้ลีลอยนะครับแยกตัวออกไปคุยกับดิกนะครับส่วนชาร์ลอตนะครับแยกตัวออกไปคุยกับแฮงค์นะครับที่ตอนนี้เด็กๆนะครับได้สั่งให้แฮงค์ซ่อนตัวอยู่ในป่าใกล้ๆนั้นนะครับคือชาร์ลอตเนี่ยบอกเรื่องที่ว่าตัวเองเนี่ยช่วยแฮงค์กับลีลอยนะครับแล้วเหมือนกับว่าลีลอยกับชาร์ลอตเนี่ยก็ยอมตกลงนะครับให้แฮงค์เนี่ยไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านนะครับ ส่วนลีลอยนะครับที่มาคุยกับดิกนะครับซึ่งตอนนี้ดิกนะครับก็เหมือนกับว่ากำลังอยู่ในสภาพที่ว่าโดนพวกวิญญาณคนตายนะครับตามมาหลอกหลอนนะครับแล้วล่าสุดเลยก็คือวิญญาณของเพื่อนเลยนะครับผมคือวิญญาณของเพื่อนเนี่ยก็มา พูดกรอกหูนะครับว่าพวกมันทำอย่างนั้นกับพวกเราทำไมอะไรประมาณนี้เท่าที่ผมแบบ โอ้แบบฟังไม่ผิดอะนะเพราะว่าฉากนี้มันมีผีเยอะไปหมดเลยที่ว่า มาอยู่ใกล้ๆดิกแล้วก็มาพูดทุกอย่างกรอกหูอะ ลีลอยนะครับก็บอกนาวาเอกฟูลเลอร์นะครับว่าจะช่วยดิกนะครับผมแล้วเหมือนกับว่านาวาเอกฟูลเลอร์ก็บอกว่าพวกเราช่วยเขาได้แค่ต้องพาดิกนะครับกลับไปที่ฐานเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่า เจ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆไงก็เลยไม่อยากอยู่ตรงนี้นานนะครับดิกนะครับก็เลยพูดออกมาเลยนะครับว่าเจ้าสิ่งนั้นนะมันไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกเพราะเหมือนกับว่ามันกำลังไปนอนนะครับ แล้วดิกเนี่ยสามารถหาเสาหนึ่งในเสาทั้ง13ได้นะครับเพราะเหมือนกับว่าตอนนี้ดิกเจอกับวิญญาณของเชดกีไงสิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือแค่ตามวิญญาณของเชดกีไปเท่านั้นนะครับ ส่วนอิงกิตนะครับผมหลังจากที่มองลำแสงของเพนนีไวท์นะครับผมก็เสียสตินะครับผมแล้วก็ถูกจับส่งโรงพยาบาลจูนิเปอร์ฮิลนะครับผมส่วนภายในเมืองเดอรี่นะครับผมก็มีประกาศจากเสียงตามสายนะครับเรื่องโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่แบ็กสปอตนะครับผมว่าที่นั่นเนี่ยคือบาร์เถื่อนของพวกคนดำนะครับผมแล้วก็ได้เกิดเหตุไฟฟ้าลัดวงจรนะครับทำให้มีเหตุไฟไหม้นะครับทำให้มีคนตายนะครับ ส่วนชาร์ลอตเนี่ยตอนนี้นะครับก็ได้พาแฮงค์นะครับมาที่บ้านแล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นชุดของลีรอยนะครับผม แฮงค์นะครับก็ได้ถามชาร์ลอตนะครับว่าเขาใส่ชุดของลีรอยเนี่ยคนอื่นจะไม่สงสัยหรอเพราะว่าเขาไม่ได้มีหน้าตาที่เหมือนกับลีรอยเลยสักนิดนึงนะครับผมชาร์ลอตเนี่ยก็ตอบกลับไปนะครับว่าคนเมืองนี้มันไม่สนใจหรอกนะครับเพราะมันเหมือนกับมันมองว่าคนดำมันเหมือนกันหมดนั่นแหละ วิลนะครับก็ขออนุญาตชาร์ลอตนะครับไปที่บ้านของลิลลี่นะครับเพื่อที่จะไปบอกลิลลี่นะครับเรื่องการตายของลิสนะครับแต่เหมือนกับว่าชาร์ลอตเนี่ยไม่ยอมให้วิลไปนะครับเพราะว่ากลัวว่าวิลจะเป็นอันตรายนะครับเพราะว่าไอเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อคืนน่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเพนนีไวท์นะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นเพราะว่าม็อบชาวบ้านนะครับผม ทำให้คนที่ไปบอกลิลลี่นะครับก็คือมาร์สกับลอนนี่นะครับผมตัดมาทางฝั่งของพวกทหารนะครับผมก็มาขุดหาเสานะครับตามตำแหน่งที่ดิกเป็นคนบอกนะครับผมแล้วก็เจอนะครับ เมื่อค้นหาชิ้นส่วนเสาเจอแล้วนะครับผม นาวาเอกฟูลเลอร์เนี่ยก็สั่งให้ลีรอยนะครับเหมือนกับว่าถอนตัวได้นะครับ ลีรอยนะครับผมก็เลยสงสัยนะครับว่าทำไมถึงไม่ขยับเสาตามแผนเดิมนะครับผมแต่ว่าเป็นการเอากลับไปที่ฐานเพื่อวิจัยนะครับผม เขาก็เลยตามกลับไปที่ฐานด้วยนะครับแล้วก็เห็นว่าพวกทหารเนี่ยกำลังจะเอาชิ้นส่วนเสาเนี่ยเข้าเตาหลอมเพื่อทำลายนะครับผม ลีรอยนะครับผมก็เลยเข้าไปขัดขวางนะครับโดยการยกปืนขู่นะครับผมก่อนที่สถานการณ์จะตึงเครียดไปมากกว่านี้นะครับท่านนายพลนะครับก็เลยสั่งให้ ทุกคนนะครับลดปืนลงนะครับแล้วก็เรียกลีรอยเข้าไปคุยด้วยนะครับผม ท่านนายพลนะครับก็บอกสิ่งที่ต้องการที่จะทำกับลีรอยนะครับผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านนายพลน่ะไม่ได้ต้องการที่จะ ควบคุมเจ้าสิ่งนั้นมาใช้เป็นอาวุธอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับแต่ต้องการที่จะปลดปล่อยมันนะครับจากเมืองเดอรี่นะครับออกไปทั่วอเมริกาเลยนะครับผมเพราะท่านนายพลน่ะเชื่อว่าความกลัวเนี่ยแหละครับที่ว่าจะยุติสงครามนะครับแล้วก็ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้ดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยไม่มีเหตุอาชญากรรมเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าคนเนี่ยยังหวาดกลัวกับเหตุการณ์เมื่อคืนอยู่นะครับ ลีรอยนะครับก็ด่าท่านนายพลไปทีนึงนะครับว่าต้องการเห็นอเมริกาเป็นเหมือนเมืองเดอรี่หรอนะครับแต่ท่านนายพลเนี่ยก็ไม่สนใจนะครับแล้วก็ทำการเนี่ยสั่งลูกน้องเนี่ยให้ หลอมชิ้นส่วนเสาเลยนะครับซึ่งพอหลอมชิ้นส่วนเสาไว้ได้แล้วเนี่ยจากการที่ว่าเพนนีไวส์เนี่ยมันจะต้องหลับยาวไปอีก27ปีใช่ปะแต่เหมือนกับว่าชิ้นส่วนเสาเนี่ยถูกทำลายไปชิ้นหนึ่งแล้วอ่ะมันก็เหมือนกับว่ากรงเนี่ยได้เปิดอ้าขึ้นนะครับทำให้เวลาของมันเนี่ยยืดขึ้นมาอีกนะครับทำให้มันตื่นขึ้นมานั่นเองนะครับเมื่อเจ้าเพนนีไวส์มันตื่นขึ้นแล้วนะครับผมมันก็แกล้งโทรศัพท์นะครับไปปั่นหัววิวนะครับแล้วก็จับตัววิวไปนะครับก็เป็นอันจบตอนที่7แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เอาละครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการสปอยซีรีส์ It Welcome to Derry ตอนที่7นะครับผมรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับตอนที่8เป็นตอนอวสานแล้วนะครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมคนไหนชื่นชอบเนี่ยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม Taka Toraa ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับเอาไว้แล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับตอนที่8นะครับบ๊ายบายครับผมมีความสุขมากๆนะครับทุกๆคนบ๊ายบายครับ